สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีตอนเย็นครับผม ประมาณ 5 โมงแลงแล้วแหละ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีตอนเย็นครับผม ประมาณ 5 โมงแลงแล้วแหละ <coughs> มื้อนี้พามาเบิ่งบวบครับ บวบที่ปลูกไว้ ตอนนี้ก็กำลังงามครับ กำลังยื่นมือกำลังขึ้นค้างแล้ว พามาเบิ่งบวบครับ เพิ่นกำลัง จับเพิ่นพันค้างจักหน่อยครับ <coughs> เพิ่นยังสิขึ้นนำค้างได้ กำลังงามครับ ก็เหลือไว้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง <coughs> เป็นรอบสอง กำลังยื่นมือครับ ยื่นมือหาเชือกแล้วครับ บวบหอมครับ กำลังเจริญเติบโตครับ ใหญ่บ่ค่อยพร้อมกันปานใด ทั้งงอกก็งอกบ่ค่อยพร้อมกัน ก็เหลือไว้ประมาณสามต้นครับ บ่ไว้หลาย ที่เหลือก็หลกออกไป <coughs> ถอนออก เซาหาค้างแล้ว จับขึ้น จับเพิ่นขึ้นพันค้างไว้ครับ ครับ <coughs> ส่วนฟักทอง ฟักทองก็กำลังทยอยงอกครับ เดี๋ยวจั่งสิพาไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ก็น้ำเข้าร่องพริกครับ เตรียมลงต้นกล้าก็คือมื้ออื่นครับ <coughs> ปลูก เอาน้ำเข้าร่องครับ เตรียมปลูกพริกครับ เฮ็ดให้มันซุ่มๆไว้ มื้ออื่นครับ มื้ออื่นก็ลงต้นกล้าครับ พริก หกแถวครับ อันนี้บวบครับ กำลังงาม กำลังสวยครับ กำลังยื่นมือหาค้างแล้ว อันนี้ก็กำลังงอกก็มี <coughs> อันนี้สามครับ กำลังงอกใหม่ พู้น ยังงอกออกมา เดี๋ยวก็สิใหญ่ทันกันอยู่ดอก คิดว่า ครับ อันนี้เป็นหลุมเตรียมไว้ปลูกมะละกอครับ น่าจะเป็นแขกดำครับ หลุมสี่เหลี่ยมนี่ มาน้ำไว้ จะได้ชุ่มๆครับ ลองลงจักสามสี่อย่างก่อนครับ เนื้อที่ก็ 2 งานกว่าครับ 2 งานกว่าๆ <coughs> อันนี้ปลูกไปแล้วครับ บักหุ่ง พอดีซื้อมาบ่พอ ก็เลยเตรียมหลุมไว้ก่อน ต้องซื้อครับตอนนี้ ก็บ่หมดหลายครับ ประมาณ <coughs> 40 ต้น 40 ต้นก็ต้นละ 5 บาทครับ เป็นเบี้ยละ 5 บาท เขาเจ้าเฮ็ดขาย แรกๆก็เฮากล้าบ่ทันเนาะ <coughs> เราเพาะไม่ทัน ไม่ทันปลูก ซื้อเพิ่นก่อน แต่ว่าพริกนี่กล้าเองครับ กล้าใส่กระถางไว้ ปีกายที่ปลูกก็ได้ผลดีครับพริก พริกฮอต ได้เก็บขายพอสมควรอยู่ อันนี้เป็นหลุมฟักทองครับ ต้นไหนงอกอยู่ ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพามาเบิ่งใหม่ครับผม